อินโดร้องจ๊ากช็อกผลงานสาวไทย คว้า เอ็ม วี พี รอบที่สี่ ซุปตาอินโดโดนดับมั่นคาสนาม โดนทุบไปสามโบ ล่าสุดสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ในรอบที่สี่ ซึ่งฮุนไดฮิลสเตทต้นสังกัดของวิภาวีสีทอง ลงสนามพบกับแทจอนชองกวานจังเรสปาร์คที่นำมาโดยเมกาวตี บีหลังตัวเก่งทีมชาติอินโดนีเซีย ผลปรากฏว่าเกมนี้ฮุนไดฮิลสเตทสามารถเป็นฝ่ายทำได้ดีกว่า สามารถเอาชนะทีมของเมกาวตีเรสปาร์คไปได้ สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ทำให้ทีมของฮุนไดชนะติดต่อกัน ห้า ครั้งมี ห้าสิบห้า คะแนน ชนะ สิบแปด แพ้ ห้า ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ขณะที่ฝ่ายของ Pink Spider มี ห้าสิบ คะแนน และทีมของเมกาวตีเรสปาร์คอยู่ที่อันดับ ห้า มี สามสิบสาม คะแนน ชนะ สิบ แพ้ สิบสาม โดยในเกมนี้ในต้นเซตแรกทีมของชองกวานจัง ดูเหมือนจะเป็นผู้นำก่อน แต่ทีมของฮุนไดก็สามารถตีคะแนนได้สูสีที่ สิบเอ็ดต่อสิบสาม ด้วยการโจมตีแบบเปิดของจองจียุน และข้อผิดพลาดของจองกวานจังเมกาวตี จากนั้นก็ขึ้นนำอย่างรวดเร็วด้วยการสกัดกั้นของลีดาฮยอนและวิภาวี ที่สามารถสกัดกั้นได้สำเร็จ ทำให้สามารถคว้าชัยในเซตแรกไปได้ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ต่อมาในเซตที่สองก็คล้ายๆกันในตอนต้นเซตทั้งสองทีมสูสีกัน แต่แนวโน้มของความมุ่งมั่นของทีมฮุนไดดูมีความเป็นผู้นำในเกมมากกว่าโดยวิภาวีและโมมารับบทเป็นนักแก้ปัญหาให้เพื่อนในทีมได้ดีเป็นอย่างมากและยังฮโยจินก็ช่วยเพื่อนได้ดีเหมือนกัน ในการป้องกันการโจมตีของจองกวนจัง ทำให้ในเซตนี้ฮุนไดสามารถเอาชนะไปได้อีก หนึ่ง เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด สุดท้ายในเซตที่สามฮุนไดเปิดฉากด้วยสกอร์ของจองจียุนที่ สิบสองต่อสิบเอ็ด ต่อมาลีดาฮยอนก็ช่วยในการโจมตีทำให้ทีมเรสปาร์คของเมกาวตีตามไม่ทัน สุดท้ายเซตที่สามฮุนไดสามารถเอาชนะไปได้ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด โดยในเกมนี้สาวสองวิภาวีสีทอง คว้า เอ็ม วี พี รอบที่สี่ สำหรับเกมการแข่งขันดังกล่าวทำให้ชาวเน็ตต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า ก่อนแข่งนึกว่าเกมจะสูสีมากกว่านี้ แต่กลายเป็นว่าสาวฮุนไดทุบทีมสาวบ้านยางไปสามโบ แบบไม่ต้องลุ้นมากนัก อะไรที่ทำให้ทีมสาวฮุนไดปังได้ขนาดนี้เนี่ย สาวสองทำผลงานได้ดีจริงๆ ขอแสดงความยินดีกับสาวสองที่สามารถคว้า เอ็ม วี พี ในลีกเกาหลีได้อีกครั้งค่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า วันนี้ เอ็ม วี พี รอบที่สี่เลยสิคะทุบมาได้ก็เด้งกลับไปค่ะ สองวิกล่าว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คิมกับ จี เอส ยังต้านไม่ได้บ้านยางจะต้านได้ได้ยังไง ต้องให้ฮุนไดขายแกงอ่อมเอง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สองได้ เอ็ม วี พี ครั้งที่สี่แล้ว ปังมากๆ เปอร์เซ็นต์ตบก็สูงด้วยนะ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สองคือ key คนสำคัญ อยู่หน้าทุบได้ อยู่หลังเก็บเรียบ สมมง เอ็ม วี พี รอบล่าสุดไปเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ชนะสามโบบวกลุ้นแชมป์บวกสาวสอง เอ็ม วี พี สุดจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า น้องสองปังมาก ปีหน้าต่อทีมนี้ก็ดีนะ รู้สึกน้องมีความสุขกับทีมดี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า วิภาวี เอ็ม วี พี ตบฝังตบฝังพลาดน้อยมากในทุก skill เรสปาร์คแรกๆมาดีมากนะ มาหลุดช่วงท้ายๆเอง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ดูสนุกกับเกมสนุกกับทีม บรรยากาศทีมนี้ดีมากจริงๆ หมื่นสองก็เป็นที่ชื่นชอบของเพื่อนๆและแฟนๆทีมด้วย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ดูวิภาวีเล่นแล้วเห็นความหวังทีมชาติไทยอย่างน้อย ได้เชียร์กันสนุกแน่ๆ เล่นได้หลากหลายเสิร์ฟไม่เสีย แต่ก็แอบหวังอยากให้ฝึกเสิร์ฟให้วิถีบอลอันตรายขึ้นอีก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สองของดีจริง อยู่หน้าคือทุบสะบัด ข้อมือสวยๆ ค่อนข้างแน่นอน พออยู่หลังก็รับชัวร์ เหมือนมีริเบโรอีกคนในทีม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทีมฮุนไดเกมบุกเกมรับไม่น่าห่วง แต่ถ้าจะเป็นทีมยืนหนึ่งถาวร ตำแหน่งตัวเซตต้องดีกว่านี้ หลายลูกตัวตีต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเอาเอง ถ้าทำได้มีสิทธิ์ถึงแชมป์แน่นอน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฤดูกาลหน้าถ้าไม่เพิ่มโควต้าเอเชียเป็นสองคนทีมฮุนไดคงไม่ต้องเข้าร่วม tryout กับทีมอื่นแล้ว สามารถต่อสัญญากับสองและโมมาอีกปีได้เลย ส่วนทีมอื่นคงต้องไป tryout เฟ้นหานักกีฬาต่างชาติและเอเชียคนใหม่ ที่จะเล่นเข้ากับระบบทีมของตัวเอง แน่นอนว่าบางทีมอาจต้องเปลี่ยนตัวผู้เล่น local บางคนใหม่ แล้วไปลุ้นเอาว่าผู้เล่นโฉมหน้าใหม่ จะเอาชนะผู้เล่นหกคนแรกที่เป็นตัวหลักของทีมฮุนไดฤดูกาลนี้ต่อเนื่องถึงฤดูกาลหน้าได้หรือไม่ หากท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ โค้ช ไอ บี เค งานเข้าแล้วทั่วถล่มยับ ตัวการทำทีมแพ้เพราะโค้ชนี่แหละ ชมพู่สู้ชีวิตสุดๆ งัดทุก skill แบกทีม ล่าสุดสำหรับควันหลงของการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล ส สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ รอบที่ สี่ ของ ไอ บี เค Altos ทีมของชมพู่พรพันธ์เกิดปราดพลิกแพ้ จี เอส Caltex สองต่อสาม เซต ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด และ ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า และ สิบต่อสิบห้า เก็บเพิ่มเป็น สามสิบสาม คะแนน ขยับขึ้นที่ สี่ ของตารางโดยช่วงกลางเซตที่หนึ่งมีจังหวะที่พรพันธ์เกิดปราดโชว์ skill ขุดบอลแบบใหม่แบบสับใช้เท้างัดบอลขึ้นมาและโยนไปแดนคู่แข่งได้สำเร็จโดยเกมนี้พรพันธ์ทำได้ทั้งหมด สาม คะแนน มีอัตราการโจมตีสำเร็จ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่าหลังจบเกมการแข่งขันดังกล่าว แฟนๆลูกยางต่างไม่พอใจที่พ่อใหญ่ ไม่เปลี่ยนตัวผู้เล่น โดยถึงกับบอกว่าลิฟกัปตันบางช่วงนางก็เล่นดีแต่บางจังหวะไม่ได้จริงๆก็ยังไม่เปลี่ยนตัวงอนพ่อใหญ่ ไอ บี เค สุดๆซึ่งจูบุกพอได้แต่บางช่วงบอลแรกไม่ได้ตีไม่ตายก็ยังยืนยาว มินคยองเสิร์ฟดีเอสบ่อยแต่ตีเบาโดยรวมสามคนนี้ก็ช่วยทีมได้อยู่แต่บางครั้งควรเปลี่ยนพักบ้างนะ แน่นอนว่าเกมการแข่งขันดังกล่าว แฟนๆลูกยางยังบอกอีกว่า แพ้เพราะการแก้เกมของโค้ช ไอ บี เค เนี่ยแหละแล้วทีมอายุ สามสิบ บวกแทบทุกคนแต่ช่วงสำคัญกับพึ่งไม่ได้คืออะไรรับแหกตบอ่อมเซตสี่นำไป สิบเก้าต่อสิบสาม แพ้ซะอย่างนั้นท้ายเซตนำ ยี่สิบสองต่อสิบแปด โค้ช จี เอส ถอดใจไปแล้วตัว local เล่นขายขำจัดๆ เอ็ม บี ก็เด็กตมออบสุดในลีกไปอีกเด็กเก็บเลเวลพ่อใหญ่มีแต่วีนวีนบางคนว่าดีแก้เกมแก้เกมยังไงผลออกมาเหมือนโค้ชพริกไทยเลยในเมื่อรับเสิร์ฟแหกรู้จักไทยแท็กติกใช้ระบบลิฟสองตัวไหมตัวตบหัวเสาโคตรจะอ่อมรู้ตัวไหมเนี่ยโค้ชทั้งทั้ง senior ทั้งนั้นวันนี้เจจูตบอ่อมจัดนัดที่แล้วเจมินโชว์ตบอ่อมฮีจินลงมาโชว์ตัว สามตัวค่าจ้าง หนึ่งพัน ล้านวอนอยากไปรอบเพลย์ออฟขายขำมันทุกนัดก็เจริญแล้วจากโค้ช คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถ้าชมพู่ต่อสัญญากับ ไอ บี เค นี่น่าห่วงเลยนะคิดว่าหัวเสา local น่าจะประมาณเดิมทางเจมินและ เจจูคงจะ drop ลงไปเรื่อยๆเพราะอายุมากขึ้นแล้วส่วนน้องๆเบอร์หนึ่งก็ต้องเร่งแก้ไข skill การรับบอลเยอะๆความแหกนี่พอๆกันกับเจซึงจูเลยผมพยายามสังเกตอยู่บ่อยครั้งว่าทำไมน้องเบอร์หนึ่งไม่ค่อยได้ลงตัวจริงก็เพราะบอลแรกแหกกว่าเจมินกับเจซึงจูนี่เอง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าลิเบโรถ้าไม่เจ็บไม่ตายเล่นหัวยังไงก็ใช้บริการอยู่คนเดียวสงสัยเป็นญาติทางไหนสักทางแน่ๆ หัวเสาฝั่งซ้ายควรเปลี่ยนบ้างเบอร์สิบห้ากับเบอร์หนึ่งมีดีคนละอย่างคนหนึ่งตบดีคนหนึ่งรับเสิร์ฟดีควรผลัดเปลี่ยนกันใช้งาน เบอร์สิบเก้าอายุเยอะแล้วก็ควรเปลี่ยนให้ได้พักบ้างเกมยาวอาการล้าชัดเจนตบติดตบออกมั่วไปหมดเลย เอ็ม บี ทุกคนทีมนี้บล็อกตีใช้ได้ แต่ตีบอลเร็วกว่าทุกตัว สิบ ลูก ตีดีแค่ หนึ่งถึงสอง ลูกเล่นเหมือนไม่เคยซ้อมกับพรพันธ์ ตัดภาพไปที่ท่าดาวกับพรพันธ์ในทีม ขาตีถูกพื้นแตกตลอด ในขณะที่พรพันธ์ทำงานเกินหน้าที่มากในทีมทั้งเซตทั้งขุดทั้งบล็อก วิ่งทั่วสนาม เพราะบอลแรกแหกสุดๆ ตัวตบฝรั่งก็สภาพเดียวกับพรพันธ์ ทั้งทีมแทบจะแบกทำแต้มอยู่คนเดียว ก็ต้องมีลาบ้าง ตบติดตบออกบ้าง เลยไม่อยากตำหนิ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไอ บี เค ควรจะชนะตั้งแต่เซตที่สี่แล้ว ถ้าตัวตบไม่พากันบงไหนจะรีบเหลืองที่หวังพึ่งมากไม่ได้ ที่โค้ชให้ยืนยาวๆ ไม่มีตัวเปลี่ยนเพราะตัวเปลี่ยนจับไปลงตำแหน่งอื่นแทน ที่จริง เอ็ม บี ทีมนี้เบอร์ สิบสาม บล็อกดีนะ สถิติบล็อกเหมือนจะที่หนึ่ง แต่ตบทำแต้มไม่ได้เลยจากที่ดูชมพู่ส่งให้เยอะ จนผู้ต้องไปพึ่งหัวเสาตบแทน ปีหน้าโค้ช ไอ บี เค ควรเปลี่ยนโควต้าต่างชาติใหม่แทนเบอร์คอมบี้ ฝีมือไม่นิ่งเลย ถ้าจะยังอยากให้ชมพู่อยู่ทีมนี้ต่อนะ ถ้าตัวตบหัวเสาทำเสียของมาก ชมพู่ส่งให้ดีก็ตบทิ้งตบขว้างออกอยู่ดี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พ่อใหญ่ ไอ บี เค ไม่ยอมให้ลิฟลง งงกับพ่อใหญ่ตรงนี้จริงๆ เพราะเหล็กที่แล้วลิฟเหลืองป่วย ใช้ลิฟสีน้ำเงินเก็บแต้มรัวๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไหนใครบอกพ่อใหญ่แก้เกมดีล่ะ มีแต่วีนอย่างเดียว หากท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ